ฮะสวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องที่รักข้างในเนี่ยเป็นอะไรครับพี่น้อง ไม่ถอดให้ดูนะ นี่เอาในสวยๆมันจะได้เห็นชัดเจนนะข้างในมันเป็นสีขาว นะฮะ ตัวรถด่วนเองนะครับพี่น้องตัวรถด่วนเลย นี่ มาใกล้ๆเลยนะ หมุนไปหามา ออกมาไม่หมดเลย หมดละ นี่คือตัวรถหล่นมันจะบอกให้ฟังนะคะพี่น้อง เพราะว่า อันนี้เขาคือเขาได้อยู่กับมันกับว่าวุ้นไม้ไผ่นะเดี๋ยวมนต้องไปทำความสะอาดก่อน เขาได้อยู่แบบนี้ แต่ว่ามนเอามาเมื่อวานนะ มันเขาเรียกอะไรอะบางตัวก็ อันนี้แล้วนะพวกนี้มันแออัดเนาะ เนี่ยมนก็จะเอาใส่ใน เลือกใส่ในภาชนะที่มนตามเตรียมไว้นะ ครับพี่น้องตอนนี้มนก็เอาน้ำสะอาดมาไว้แล้วมนก็จะต้อง เอาตัวนอนไม้ไผ่นะครับ ใส่ลงไป ก็จะเลือกเอาแบบว่า สิ่งที่ไม่ใช่ตัวหล่นนะนะก็ทำอย่างนี้เสร็จโอ้โห เมื่อวาน มันเอามา มาอย่างอันนี้ไงมา มาดึกไม่ได้ดึกหรอกแต่ว่ามนกินเข้ามาแล้ว ไปบ้านญาติมาแล้วก็ไปเอา เอาไม้สักมันญาติมา ทำเป็นเนี่ยบางตัวยังไม่ บางตัวยังเป็นเป็น <coughs> ครับ เราทำความสะอาด ตรงนี้ มันจะทำแบบนี้เลย แล้ว มันจะเริ่มง่ายขึ้นนะครับพี่น้อง เราจะกินตูรสหล่นกันครับวันนี้ <coughs> นี่ครับพี่น้องสุกแล้วอ่า เดี๋ยวมนจะไปกินที่ไร่แล้วตอนนี้มนจะลองชิมให้พี่น้องดูนะ อืม อืม ถ้ากินแบบเปล่าๆ จะได้รสชาติ นอนรสด่วนมากๆครับ อืม แล้วไปกินที่ไร่กันว่าจะทำอะไรกินครับ ลามไผ่แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าลามแดงกันไปอ่าถ้า ลามสุกแล้วนะครับหน่อมันก็กินได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่อาหารที่อยู่ด้านในมันก็จะกินกับ หน่อไม้เรื่อยๆนะฮะ นี่เมนูชั้นเลิศนะครับภัตตาคารเมืองลอยค่ะ โอเค ตู้นั้นจะเป็นข้าวไร่ค่ะเขาเนี่ย พอปังกับปันเขากำลังตัดหญ้าอยู่แถวนู้นก็เลย ถามไม่รอนะครับถ้ามันสุกก็เดี๋ยวเรียก อืม นี่ครับข้าวไร่ของมัน มันออกลงแล้วนะครับพี่น้องดูดีๆนะฮะ มีลงแล้วนะ เดี๋ยวไถใกล้ๆดู เดี๋ยวถ้ามันตรงนี้ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะจุด เห็นปะ นี่ครับพี่น้องเขาเลย เขาเลยของมัน แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นไร่ก็เรียกที่มันบอกไงอยากได้ทำเป็นแบบว่าเศรษฐกิจเพิ่มแบบว่านั่นคือไร่ข้าวนั่นคือไร่ถั่วลิสงนั่นคือไร่อะไรแต่มันไม่ได้มาที่เมื่อเลียวนะฮะ นี่อยู่บนนั่น ปะปังกับปะปันนะถ้าอย่างเงี้ยคุณแล้วก็ต้องไถๆก็จะ ปลูกอะไรอีกที่นึงนะครับนี่เห็นปะ หุงข้าว มีเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็ภูมิใจนะ อือหือ
อืม 这几个了。
นั่นก็จับพองเอาพวกไก่ชวนเนี่ยแต่ว่ามีพม่าเยอะมั้ย
อืมเขาว่ายง ยงมือกลางนึง
มันได้รู้เขาก็เฮ็ดเนาะก็ ก็คือทำไงนะ